คำสั่งต่อจาก translate นะครับ ก็คือคำสั่งชื่อ rotate นะครับ rotate ก็สังเกตง่ายๆครับ element กำหนดแกนหมุนของของตัวชิ้นงานก็คือสมมติเราคลิกที่แกนนี้ ใส่องศาเข้าไปก็คืออย่างใส่องศาเข้าไป หรือจะพิมพ์ที่นี่ก็ได้นะครับ ใส่องศาไปมันก็จะเหมือนแยกออกมาจากกันเห็นไหมพอแยกออกมาแล้วเนี่ย เหมือนเดิมถ้าเอาของเก่าออก ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเอาของเก่าไว้ก็เป็นอย่างนี้ สมมุติเราเอียงไป สี่สิบห้า องศานะครับ preview เสร็จแล้วกด repeat object after OK นะฮะบอกเราเอาบอกเราอีก ห้า อันนี่ฮะเราก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือ rotate